เรียนท่านชาคริตชุมจันทร์ นายอำเภอดอนตาลท่านประธานในพิธีที่เคารพ ผมนายบุญนามอินทปัญญา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะเม็ง ประธานจัดงานวันเด็กในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ เนื่องด้วยวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี เป็นวันที่คณะรัฐมนตรีประกาศ ยอมรับความสำคัญของวันเด็ก ด้วยการจัดงาน ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เมง คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะเม็ง ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะเม็ง ท่านผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับแล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลนาสะเม็ง ทุกคนนะครับเรียนท่านสรศักดิ์เปี่ยมสง่านะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ท่าน ผู้กำกับนะครับมาแทนโดยท่านสวปนะครับท่านตำรวจโทมานศักดิ์นะครับมาแทนท่านผู้กำกับในวันนี้แล้วก็ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนะครับท่านผอ.พงศักดิ์พร้อมท่านรองผู้อำนวยการนะครับท่านหัวหน้าอุทยาน ภูสาดอกบัวนะครับพร้อมทีมงาน ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกท่านนะครับท่านคณะผู้บริหาร สถานศึกษานะครับในเขตตำบลนาสะเม็งนะครับท่าน หัวหน้าชุดเฉพาะกิจกองร้อยทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์ห้า
ขอเสียงปรบมือดังๆกับลูกหลานหน่อยค่ะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาสโนนะคะ รอรับรางวัลก่อนลูก ค่ะโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอดอนตาล
นี้ อ่า อ่ามีขนมมีขนมกระสอบใหญ่ด้วยมีขนมกระสอบใหญ่ด้วยใจลูกเออซ่องบ่สนใจเอาเอาซ่องเอาขนมดีกว่าว่าสันเราว่า <laughs> เออซ่องมันแนมบ่เห็นเลยหันเราบ่สนใจ แล้วก็มีอีกหนึ่งปี๊บครับผมมีอีกหนึ่งปี๊บใหญ่ด้วยรางวัลอีกหนึ่งปี๊บใหญ่นะครับ มีรางวัลอีกหนึ่งปี๊บใหญ่ด้วย
มีการขยายบอก ไม่ได้ขยาย
<laughs> ลงหน่อยเร็วเร็วเร็วมาทางนี้ ลงลงทางนู้นลงทางนู้นลงทางนู้นครับไปรับให้หน่อยลงทางนู้น
นิวตันเอาเร็วๆลูกรับเร็ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง รับเด็ก <laughs> แนมเบิ่งแต่โอ้ยว่ามันจับปูใส่ดงว่าสันทันแนมเพื่อว่าลีโตนคู่แล้วล่ะแล้วว่า